สวัสดีกันตอนเช้าเช้าครับ วันนี้ก็มาชวนท่านชมแต่เช้าเลย ก็มีมาสององค์เช่นเคย พิมพ์เดียวกันครับนี่ สององค์พิมพ์เดียวกัน พิมพ์เกศแตกนะครับ นี่เกศจะแตกมาทางขวามือเรานะครับ นี่ ปลายเกศจะแตกมาทางขวามือเรานี่ นะครับ พิมพ์เดียวกัน นี่นะ ปลายเกศจะแตก ปลายเกศจะแตกนะ พิมพ์เดียวกันนะครับ แต่ดูไม่ชัดนะ ไม่ชัดมันตรงนี้ไม่ชัด นี่ ปลายเกศจะแตกแบบนี้นะครับ สององค์นี้พิมพ์เดียวกัน นี่ แม่ตาก็แบบนี้เลยนะครับ นี่ นี่ ใต้คางนี่ ใต้คางนี่เป็นรอยมวลสารนะครับ ไม่ใช่รอยอะไร นี่นะครับ นี่องค์ทางขวานะครับ องค์ทางขวาบัวชัดเจนนะครับนี่ บัว ชัดเจน เส้นใต้ฐานเส้นกลางฐานนี่ชัดเจน เนี่ย พระเนี่ยเขาจะมีรอยบีบเนี่ย คล้ายๆรอยอะไรบีบรอยแม่พิมพ์หรือว่ารอยอะไรบีบ ไม่ข้างซ้ายกับข้างขวาเนี่ยท่านสังเกตดูไหม เนี่ย ตรงเนี้ย กับตรงเนี้ยโดนประจำเลย เดี๋ยวองค์ใหม่นะ องค์ตะกี้เนี่ยองค์ข้างๆกันมาดูพิมพ์เดียวกัน อันนี้ดูหน้าก่อนนะ นี่นะ หน้าตาเป็น มานี้นะครับ หน้าตา พิมพ์เกศแตกนะครับทั้งคู่ นี่นะครับ นี่ครับผมจะเลื่อนเลยนะ เลื่อนดูข้างล่างหน่อยเนี่ย ที่ผมพูดตะกี้เนี่ย เนี่ย เป็นแทบทั้งนั้นเลยเนี่ย หาดีๆไม่เคยเจอ มีแต่ว่า มีเยอะกว่าไม่มี <laughs> เนี่ย จะเป็นแน่ร้อยบีบแบบเนี้ยเนี่ย ท่านสังเกตดูไหม เนี่ย ประจำเลยเนี่ย นะครับ ให้ท่านไปสังเกตดูนะ ว่าจะเหมือนผมเห็นไหม นี่ต้องเห็นเหมือนกันแหละ นี่นะข้างหน้าเป็นแบบนี้ ข้างหน้า นี่หน้าตา ก็ดูแล้วนะหน้าตาโอเค ก็ดูด้านหลัง ดูด้านหลังมั่ง นี่ ด้านหลังก็แบบนี้ ธรรมดาทั่วไป แต่วงนี้แค่ว่า โดนอะไรทับหน่อยเนี่ย ทำให้ ตรงนี้ ใหญ่ไม่เท่ากับตรงนี้ <laughs> เห็นไหมท่านเห็นไหมเนี่ย รอยนั้นคือให้ว่าทับตอนเปียก ทำให้ร่องยันเนี่ยเล็กลงไปเลย นี่ แต่ในปกตินะ เนี่ย รอยเดือยพันกันอยู่เนี่ย องค์นี้รอยเดือยเป็นเดือยน้ำเต้าเนี่ย ให้ดูในเล็กๆน้อยๆผมสังเกตหมด ใช้ความสังเกตนี่นะครับด้านหลังของพิมพ์เกศแตกนะครับนี่สององค์ เป็นลักษณะนี้นะครับนี่เห็นไหม เดือยันนั้น ข้างนี้จะเท่ากันหมดแต่ข้างนี้เอาตัวนี้ตัวอาเนี่ย รอยโดนทับตอนเปียก <laughs> เลยไม่เท่ากันไม่เท่ากันเลย ไม่เท่ากับตัวล่างสองตัวล่างนี่ เส้นยัน ร่องยันไม่ใช่เส้นยัน ร่องยันลึก หนาไม่เท่ากันนะ กว้างไม่เท่ากัน เหมือนตรงนี้เขาเสมอกัน เนี่ยมีปัญหาไม่ใช่เก้นะ <laughs> มีปัญหาโดนทับมา ตอนยังไม่แห้ง โอเคนะครับก็ผ่านไปเนี่ย ในเช้านี้ หนึ่งคู่ หนึ่งคู่ หน้าตาก็โอเคประมาณนี้ ขอบคุณครับที่ติดตาม